สวัสดีค่ะ Welcome to Nina Life in Sweden คนอีสานพลัดถิ่นนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะใช้สลัดผักสดนะคะ ก็จะมีแตงมีผักกาดแก้วแล้วก็แครอทค่ะ อาทิตย์นี้ไม่ได้ทำผักสลัดผักดองนะคะเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวมาดูวิธีการเลือกผักกาดแก้วค่ะ ว่าเราจะเลือกยังไงให้สดใหม่เสมอ วิธีสังเกตก็ง่ายๆค่ะ ดูตามรูปภาพได้เลยนะคะที่นีน่าชี้อยู่นะคะ จะต้องเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่เป็นสีน้ำตาลแก่ๆนะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลแก่ๆก็แสดงว่าไม่สดค่ะ หั่นออกมาแล้วก็จะมียางอย่างนี้ใช่ไหม จะเห็นยางขาวๆของเขาใช่ไหมผักกาดแก้ว นี่แหละตัวการที่ทำให้ผักกาดแก้วดำเร็วและดูไม่สวยงาม ถึงเราจะล้างน้ำแล้วก็ตาม แต่ก็เก็บไว้ได้ไม่นานค่ะคำถามต่อมาคือแล้วเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรคะหั่นผักกาดแก้วเสร็จแล้วเอามาแช่น้ำได้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็โรยเกลือนะคะเพื่อนๆแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็พักรอให้สะเด็ดน้ำใส่กล่องปิดฝา วิธีนี้นีน่าทำมาแล้วได้ผลดีนักแรนะคะเพื่อนๆค่ะ ลองไปทำดูนะคะ วิธีนี้คือเราสามารถเก็บได้ หนึ่งถึงสาม วันค่ะ บางทีเป็นอาทิตย์เลยนะคะ เพราะว่าถ้าผักสดจริงๆเป็นอาทิตย์เลยค่ะ ดีมากๆค่ะ ของดีจึงต้องบอกต่อสำหรับเพื่อนๆใครที่ยังไม่ทราบนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์พวกเราด้วยนะคะ ก่อนเปิดร้านเราก็จะทำเป็นประจำอย่างนี้ทุกครั้งค่ะเพื่อนๆ หั่นผักเตรียมของนะคะ หั่นหั่นหั่นซอยซอยซอยผักที่ร้านเราใช้เราจะใช้ผักสดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าผักสดนี้จะทำให้รสชาติอาหารดีชูรสขึ้นขึ้นยิ่งขึ้นไปค่ะ ถ้าเราใช้ผักแช่แข็ง มันจะทำให้รสชาติอาหารของเราเสียทำอาหารอร่อยแค่ไหนก็เมื่อกินผักเข้าไปหนึ่งคำรู้เลยว่ามันไม่สดและกรอบค่ะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าผักราคาจะสูง แต่เราก็ยังคงรักษาคุณภาพของเราไว้นะคะ
Så, färdigt. Vill du ha kvitto eller? Nej. Hej, hej. Här är han nu. Nu är det dags.
สบายดีไหมคะ Bra.
Och det är kort där.
แม่ค้าขออนุญาตขำท่านประธานนะคะเพื่อนๆ ดูหมวกท่านประธานใส่สิคะ โอ้ยนึกว่าจันเจ้ามาควบคุมเอง <laughs> ขอนึกว่าหมวกจันเจ้าองครักษ์เปาบุญจิน
Det är färdigt där. Så
Tack så mycket.
Tack
för idag hörni.
Falangen i vagnen på en lördag. Succé som vanligt.
Hallå, hallå?
Ja,
Ja. Väl. Det är samma. Din mat är färdig, Maggan. Ja? Ja, ja. Så varsågod. Två beef. Varsågod. Tack själv.
Mycket att göra idag.
Ja, det sista.